The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
เมื่อตอนอายุได้8 ขวบ ลูกได้มีโอกาสมาวัดเกือบทุกอาทิตย์ เธอไม่บอกวัดไหนแต่เข้าใจว่า วัดพระธรรมกาย คุณพ่อเล่าว่า ลูกตอนนั้น ได้เคยปรารภกับท่านว่า อย่างนั้นลูกก็ไม่ต้องแต่งงานก็ได้ แต่แล้วลูกก็ไม่ได้มาวัดอีกเลย แค่ลำพึงเท่านั้นแหละ แล้วลูกก็แต่งงาน สามีของลูกมีแม่เป็นชาวพุทธ แต่พ่อไม่ใช่ชาวพุทธ ลูกได้พบกับสามีตอนที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัย โดยไม่รู้มาก่อนเกี่ยวกับศาสนาที่ครอบครัวสามีนับถืออยู่ เพราะช่วงที่คบกัน เราก็เข้าวัดทำบุญกันบ่อยๆด้วยกัน ต่อมาภายหลังเมื่อรู้ ว่าเขาเป็นชาวไม่พุทธ ลูกจึงไม่คิดว่าจะมีปัญหาอะไรก็เอ้าแต่งงานกันไปแล้วเนี่ย หลังจากที่เรียนจบปริญญาตรี เราทั้งสองก็ได้เดินทางไปเรียนต่อที่ต่างประเทศอ๋อตอนนั้นยังไม่แต่งงาน แต่หลังจากที่สามีและลูกกลับมาเมืองไทยแล้ว ลูกเริ่มรู้สึกว่า มีบางอย่างเปลี่ยนไป วิธีการใช้ชีวิตของสามีเคร่งขรึมขึ้น ในสังคม ก็ต้องทำตัวเป็นชาวไม่พุทธ โดยเขาบอกลูกว่าที่ทำอย่างนี้ก็ต้องทำเพื่อพ่อ สามีลูกเป็นคนลูกคนโต เป็นลูกคนโตของแม่คนที่สอง ปัจจุบันเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการดูแลกิจการของครอบครัว แต่ก็แค่เป็นแค่ เบอร์สอง คือ ต้องทำงานกับพี่ชายคนโตของแม่คนที่หนึ่ง แม่เบอร์หนึ่ง ลูกและสามีเคยเลี้ยงสุนัขไว้ตัวหนึ่ง ตอนเรียนอยู่ที่อเมริกา เลี้ยงแบบลูก ตอนนั้นยังไม่มีลูก แต่ว่ามันมีลูกของตัวเองแล้ว สุนัขตัวนั้นก็ตกอับ ครูไม่ใหญ่เจ้าขาลูกกลัวบาปค่ะ ที่ทำให้สุนัข เป็นยาจกตกอับ <laughs> อีกเรื่องหนึ่ง ลูกเคยมีประสบการณ์ที่ทุกวันนี้ยังคงเป็นกังวลอยู่คือ มีพระต่างชาติเดินเข้ามาในบ้าน และลูกก็ไม่ได้ต้อนรับหรือใส่บาตรให้ แล้วยังเรียกสามีด้วยความตกใจเพราะตอนนั้นลูกตกใจเอ๊ะไม่ได้เอ๊ะทำไมท่านเข้ามาอะไรอย่างนี้ สามีทำการ ไล่ท่านนิมนต์ท่านออกไปจากบ้านน่ะ ไล่ท่านออกไป มันลูกเดินตามออกมาดู ก็ไม่เห็นท่านแล้ว ท่านอาจจะแวบหายไปก็ได้ เหตุการณ์นี้ทำให้ลูกเป็นกังวลเพราะกลัวบาปมากๆไม่รู้จะแก้อย่างไร ลูกได้มีโอกาสกลับมาวัดพระธรรมกายอีกครั้งเมื่อกลางปี 2547 โดยมาร่วมทำบุญบูชาข้าวพระ เพราะคุณแม่ของลูกขอ ในวันเกิดของแม่ว่าลูกมาเถิด วันนี้วันเกิดของแม่นะ แม่อยากให้ ลูกอยู่ครบทุกคน ลูกก็ให้สัญญา เมื่อแม่ขอสัญญา จากนั้นลูกก็มาทุกต้นเดือนไม่ขาดเลย การกลับเข้ามาวัดในครั้งนี้ลูกเจอกับอุปสรรคอย่างมาก จะมาแต่ละครั้งก็ต้องหากุศโลบายต่างๆนานา เพราะสามีไม่เห็นด้วยกับการมาวัดพระธรรมกาย และตั้งแต่กลางเดือนตุลาคม 2548 ลูกเริ่มถืออุโบสถศีลทุกวันพระ แล้วก็ไม่เคยขาดเลยจนถึงปัจจุบันนะทุกวันพระ แต่ว่าเมื่อตอนเริ่มถืออุโบสถศีลลูกไม่ได้ตกลงกับสามีก่อน จนมีอยู่วันหนึ่งสามีถามลูกว่า ทำไมต้องถือศีลแปดทุกวันพระ ลูกก็ตอบสามีว่า เพราะอธิษฐานอยากเกิดเป็นผู้ชาย พอพูดอย่างนี้แล้วอะไรเกิดขึ้นตั้งแต่นั้นมา ลูกก็รับรู้ว่าเขางอน เขางอนเพราะคิดว่า ลูกไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตกับเขา คือเขาไม่เข้าใจนะ แต่ต้องอยู่กับเขาด้วยเพราะว่ามีลูกด้วยกัน2 คนแล้ว จึงจำใจอยู่เขาที่เขาคิดเอง มาอย่างนั้นก็คงจะทิ้งเขาไปเข้าวัดไปแล้วมั้ง เพราะเขายังไม่เข้าใจเนี่ย ความจริงและชีวิตของลูกก็ไม่ได้ทุกข์อะไร แต่เรารู้สึกอยู่ตลอดเป็นเวลานานแล้วว่าการมีชีวิตอยู่นั้นอยู่เพื่ออะไร พอมีลูก ก็เคยบอกกับตัวเองว่าอยู่เพื่อลูก แต่แล้วคำถามเดิมก็กลับมาใหม่อีกคือ การมีชีวิตอยู่นั้นอยู่เพื่ออะไร จนได้มาพบพระเดชพระคุณหลวงพ่อวันนี้ลูกพบแล้วชีวิตมนุษย์นี้อยู่เพื่ออะไร ลูกจึงตั้งใจสร้างบุญและด้วยความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับการทำบุญสร้างบารมี ที่ลูกได้เรียนรู้จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อและผู้นำบุญของวัด ทำให้ลูกอยากบำเพ็ญเพียรเพื่ออธิษฐานตามติดพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อและคุณยายจามไปจนกว่าจะถึงที่สุดแห่งธรรม คำถาม เหตุใด ลูกได้เกิดในครอบครัวธรรมกาย แต่ต้องมีสามีที่มีครอบครัวต่างศาสนาคะ วิบากกรรมใดที่สามีของลูกต้องเป็นชาวพุทธแบบครึ่งครึ่งกลางๆคือคุณแม่เป็นชาวพุทธแต่คุณพ่อเป็นชาวไม่พุทธ ส่วนตัวลูกเองก็ต้องทำบุญแบบแอบแอบซ่อนๆลักลอบทำความดี และต้องมีอุปสรรคจากสามีในการที่ลูกจะมาสร้างบุญร่วมกับหมู่คณะ ลูกต้องทำอย่างไร และจะแก้ไขอย่างไรดีคะ และจะทำอย่างไรให้สามีได้มีโอกาสมาสร้างบุญกับหมู่คณะคะ บุญใดที่ทำให้สามีได้เกิดในตระกูลที่ร่ำรวย แต่การเงินของเขาก็มีเพียงแค่พอใช้ แต่ไม่มีเงินเหลือเก็บ ทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจ ใครๆก็ต้องเรียกแต่ท่านรองนะ เพราะมีพี่หลายคน วิบากกรรมใดทำให้ในปีสุดท้ายที่เรียนอยู่ต่างประเทศ ลูกมีอาการป่วยเป็นโรคภูมิแพ้อย่างหนัก หายใจทางจมูกไม่ได้เลยแต่ต่อมาก็ หายไปเองด้วยบุญใดคะ สุนัขที่ลูกเลี้ยงเอาไว้ได้ถูกลูกละเลย วิบากกรรมนี้จะส่งผลอย่างไรกับลูกคะ และลูกควรทำอย่างไรคะ เหตุการณ์พระต่างชาติที่ลูกไม่ได้ต้อนรับ และถูกสามีขับไล่จะส่งผลอย่างไรกับชีวิตของลูกและสามีคะ และจะเป็นอุปสรรคในการบำเพ็ญเพียรภาวนาของลูกอย่างไรคะ ลูกต้องแก้ไขอย่างไรวิบากกรรมถึงจะตามส่งผล ไม่ทันคะ ทำไมที่บริษัทที่ลูกทำงาน จึงโดนพนักงานขโมยของบ่อยจังคะ ลูกของลูกทั้งสองคนคือ ลูกชาย6 ขวบลูกสาวอายุ4 ขวบ มาวัดครั้งใดจะเกิดอาการไม่สบายทุกครั้ง เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่สามี ไม่ยอมให้ลูกๆมาวัด เพราะวิบากกรรมใดของพวกเขาคะแล้วก็จะแก้ไขอย่างไรคะ ลูกชายของลูกเขาบอกว่าเขาเห็นองค์พระเขาเห็นจริงหรือเปล่าคะเพราะเขาอายุแค่6 ขวบ การที่ลูกถืออุโบสถศีลทุกวันพระ และลูกได้ตั้งใจมาถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานต่อเนื่อง7 วัน หนึ่งในวาระวันคล้ายวันเกิดของคุณยายจารย์ เพราะลูกอยากเกิดเป็นผู้ชายในชาติต่อไป จะได้บวชในบวรพุทธศาสนา คำอธิษฐานของลูกจะสำเร็จผลหรือไม่คะ ในอดีตชาติคุณแม่ตัวลูกสามีและลูกทั้งสอง สร้างบารมีมากับหมู่คณะอย่างไร ตัวลูกเคยเกิดเป็นผู้ชายและเคยบวชไหมคะ มีผลการปฏิบัติธรรมอย่างไร และเคยเข้าถึงพระธรรมกายไหมคะ เหตุใดตัวลูกจึงมีจิตใจเบื่อเบื่อ การเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งท
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจา
ี
ลูกเกิดในครอบครัวธรรมกาย แต่มีสามีที่มีครอบครัวต่างศาสนาเพราะ ลูกได้เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาหลายชาติแล้ว จึงได้เกิดในครอบครัวธรรมกาย ส่วนสามี กับตัวลูกก็เคยเป็นสามีภรรยากันมา ในอดีต แล้วก็ได้เคยสร้างบุญบารมีกับหมู่คณะด้วย ทั้งคู่เลยแหละ แต่สามี ก็มีเรื่อง กระทบกระทั่งกับคนบางคนในหมู่คณะ เลยออกจากหมู่คณะไปหลงนับถือลัทธิอื่นอยู่ระยะหนึ่ง ต่อมาภายหลังก็ได้ตัวลูกซึ่งเป็นภรรยาเขาในชาตินั้น ทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้ เขาจึงได้ย้อนกลับมาสร้างบารมีกับหมู่คณะอีกจ้า สามีโลกต้องเป็นชาวพุทธแบบครึ่งครึ่งกลางๆเพราะ สาเหตุดังกล่าว แล้วก็ทำให้ออกจากหมู่คณะ ไปนับถือลัทธิอื่นอยู่ระยะหนึ่ง จึงเป็นผังติดตัวมา ทำให้ชาตินี้ต้องมาเกิดในครอบครัวที่ มีพ่อแม่นับถือศาสนาต่างกัน แต่ว่าจิตใจของเขาดีนะ ผังเดิมตอนสุดท้ายในชาตินั้น เขาก็กลับมาสร้างบารมีกับหมู่คณะ โดยการทำหน้าที่กัลยาณมิตรของตัวลูกเองเลยจ้า ลูกต้องลักลอบทำความดีแอบทำบุญและต้องมีอุปสรรคจากสามี ในการที่ลูกจะมาทำบุญร่วมกับหมู่คณะเพราะ ในชาติหนึ่งก่อนที่ลูกจะได้มาเจอหมู่คณะ ได้เคยห้ามปรามญาติพี่น้อง ที่เขาจะมาสร้างบารมีกับหมู่คณะในชาตินั้น วิบากกรรมนี้ จึงทำให้ต้องมีอุปสรรคในการสร้างบารมีกับหมู่คณะจ้า ให้แก้ไขโดยตัวลูก ก็ต้องทำหน้าที่กัลยาณมิตรชักชวนคนทำความดีให้มากขึ้น คือไปชวนคนมาทำความดีมาสร้างบุญกับหมู่คณะให้มากๆก็จะแก้กันได้เนี่ย ส่วนการที่จะชวนให้สามีมาสร้างบารมีกับหมู่คณะนั้น ลูกก็ต้องใจเย็นๆอดทน ค่อยๆทำหน้าที่กัลยาณมิตรกับเขา อธิบายเขาเข้าใจเรื่องการสร้างบุญบ่อยๆให้ดูเวลาและอารมณ์ของเขาจ้ะ เพราะเขาก็เป็นบัณฑิตนะเป็นนักปราชญ์มีดวงปัญญา แต่ว่าขณะนี้ ถ้าจังหวะการแนะนำยังไม่อำนวย ลูกก็ต้องทำบุญแทนไปก่อน หรือทำบุญตามลำพังไปก่อน แล้วก็อธิษฐานจิตให้บุญละเอียดเนี้ยไปเชื่อมโยงใจสามีกับหมู่คณะ สักวันหนึ่งก็จะสมหวังจ้ะ เพราะผังเดิมก็มีอยู่ ก็ต้องเป็นหน้าที่ของลูกละต้องไปทำหน้าที่ตรงนี้ สามีได้เกิดในตระกูลร่ำรวย แต่การเงินของเขาแค่พอใช้ไม่มีเงินเหลือเก็บเพราะ ในอดีตสามีได้เกิดในตระกูลที่ทำทานแบบสงเคราะห์โลก ช่วยเหลือคนยากคนจนอะไรต่างๆน้ำท่วมไฟไหม้อะไรต่างๆพวกนั้น สร้างโรงเรียนโรงพยาบาล โดย บางครั้งก็อนุโมทนาหรือมีความยินดีที่ครอบครัวทำบุญแบบสงเคราะห์โลกนั้น แต่บางครั้งก็เผลออดเสียดายแทนไม่ได้ ต้องเป็นอันดับสองของครอบครัวการทำงานก็ต้องเป็นรอง ทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจ เนื่องจากมีพี่หลายคน ใครๆก็ต้องเรียกท่านรองไงเพราะ เวลาสร้างบุญสงเคราะห์โลกดังกล่าว ก็มักแค่อนุโมทนาบุญเขา ไม่ค่อยจะได้ทำเองหรอก แถมบางครั้งก็เผลอเสียดายอยู่ลึกๆดังกล่าวนั่นแหละมาส่งผลจ้ะ บุญมันก็ไม่เต็มที่สิ จะขยันแค่ไหนหนึ่งสมองสองมือก็เป็นรอง จะแก้ไขก็ต้องทำทานด้วยตนเองอย่างเต็มที่ เมื่อทำแล้วก็อย่าเสียดายให้มีความยินดี ปลื้มใจที่ได้ทำให้ทำดังนี้บ่อยๆก็จะค่อยๆดีขึ้นจ้า มันก็จะไปเชื่อมสายสมบัติมา ปีสุดท้ายที่ลูกเรียนอยู่ต่างประเทศ ลูกมีอาการป่วย เป็นโรคภูมิแพ้อย่างหนัก หายใจทางจมูกไม่ได้เลย แต่ต่อมาก็หายไปเองเพราะในอดีตได้เคยเกิดในสังคมเกษตรกรรม แต่ใช้แรงงานสัตว์หนัก และหลายครั้งก็ดูแลสัตว์ไม่ดี ได้ปล่อยให้ตากแดดตากฝน กับอีกชาติหนึ่งชอบแกล้งสัตว์ ในช่วงวัยเด็กเช่นจับลูกหมาลูกแมวอาบน้ำเล่นสนุก อีกทั้ง ยังไม่จบ ยังเคยเอากิ๊บไม้หนีบจมูกคนใช้ เพื่อความสนุกสนานเพราะเห็นเขาเป็นคนบ้านป่าจมูกบี้แบน ก็เลยมีความคิดสงสารว่าเดี๋ยวจะทำให้จมูกโด่ง บอกเธอมานี่เดี๋ยวฉันจะทำจมูกเธอให้โด่ง แล้วก็เอาไม้หนีบนะดังกล่าวไปหนีบเอาไว้ แล้วก็สั่งห้ามเอาออก จนเด็กรับใช้ที่ตัวดำจมูกแบนหายใจไม่สะดวก วิบากกรรมดังกล่าวมารวมส่งผล แต่ยังมีบุญที่เคยอุปถากพระป่วย และถวายยารักษาโรคให้ท่านมาตัดรอนวิบากกรรมนี้จ้ะ นี่เห็นไหมจ๊ะเพราะนั้นไปดูแลพระอาพาธให้ดี หรือถ้าไม่อาพาธเราก็เอาหยูกยาไปถวายท่าน เตรียมให้ดีทีเดียวนั่นแหละ สุนัขที่ลูกเลี้ยงไว้ได้ถูกลูกละเลยเนี่ย เป็นยาจกตกอับเนี่ย ลูกก็จะมีวิบากกรรมคือ จะทำให้ลูกถูกละเลยในการดูแล จนถึงก็เจ็บป่วยไข้โดยประการใดประการหนึ่งในชาติต่อๆไปเนี่ยก็จะโดนบ้างแหละ จะแก้ไขลูกก็ต้องทำบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนา ปล่อยสัตว์ปล่อยปลาปล่อยสัตว์ใหญ่เช่นวัวควาย แล้วที่บุญกุศลนี้ไปให้ยังสัตว์ที่ เราละเลย แล้วก็ทีหลังจะทำอีกนะจ๊ะ ส่วนอดีตที่ผิดพลาดก็ลืมไปซะให้หมด เหตุการณ์ที่พระต่างประเทศที่ลูกไม่ได้ต้อนรับ และพระก็ถูกสามีขับไล่ จะมีวิบากคือ จะทำให้บางช่วงของชีวิตจะไม่ได้รับการต้อนรับเช่นเดียวกับพระต่างประเทศเจอจ้ะ คือทำอย่างไรก็ จะเจออย่างนั้นบ้าง และบางช่วงของการปฏิบัติธรรมก็อาจจะทำให้ใจเนี่ยถอนจากสมาธิ หรือมีเรื่องทำให้ร้อนใจ จะแก้ไขลูกก็ต้องลืมอดีตที่ผิดพลาดให้หมด และต่อจากนี้ไปให้อ่อนน้อมต้อนรับพระภิกษุ ผู้เป็นเนื้อนาบุญในยุคพระศาสนาและก็พูดแต่ปิยวาจา เป็นต้นจ้า บริษัทที่ลูกทำงานถูกพนักงานขโมยของบ่อยมาก และครั้งละมากๆด้วยเพราะ เกี่ยวกับวิบากกรรมในอดีต ที่แต่ละคนที่เป็นเจ้าของบริษัท ที่มาเป็นหุ้นส่วนเป็นรวมมาเป็นบริษัท เมื่อทำการค้าแล้วมักจะเอาเปรียบลูกค้าบ้าง เบี้ยวเรื่องเงินบ้าง ไม่ซื่อตรงต่อลูกค้าบ้าง เพื่อเอากำไรบ้างเช่นส่งของไม่ครบบ้าง กรรมเล็กกรรมน้อยหลายครั้งต่างกรรมต่างวาระ มารวมส่งผลจ้ะ จึงทำให้สมบัติเมื่อเกิดขึ้น ให้มีเหตุต้องสูญเสียทรัพย์ไป ด้วยประการใดประการหนึ่ง เช่นถูกพนักงานขโมยของเป็นต้นจ้ะ บริษัท ถูก แขกโกงเงินไป5 ล้านบาทเพราะ เศษกรรมดังกล่าวจากชาติในอดีต มารวมส่งผล มันเป็นกรรมเก่าของเรานะแต่เป็นกรรมใหม่ของเขาจ้ะ จะแก้ไขก็ให้สั่งสมบุญทุกบุญให้มากๆ แล้วก็อุทิศบุญไปให้ผู้ที่เราไปเบียดเบียนเข้ามา ส่วนในปัจจุบันก็ต้องตรวจตราให้รัดกุม รอบคอบกว่านี้ อีกทั้งเวลาจะคัดคนเข้ามาทำงานก็ต้องเลือกให้ดี และจะทำสัญญาอะไรกับใครก็ต้องให้รัดกุม สามีของลูกมีอาการสองอย่างคือหนึ่งมีก้อนเกิดขึ้นที่หลังหูทั้งสองข้าง สองสามีอาการปวดหลังเป็นประจำเพราะ ในอดีตในชาติที่เป็นพ่อค้า ได้เทียมเกวียนกับวัวม้าลา เพื่อบรรทุกสินค้าที่หนักมาก แต่ตัวแอกเนี่ยตัวแอกที่อยู่ข้างหลัง ทั้งคอเนี่ย ทำไม่ค่อยดี จึงทำให้ตัวแอกที่พาดไปบนคอตรงหลังหู ไปถูหลังหูจนหูของสัตว์อักเสบเป็นแผล แล้วก็ยังฝืนให้มันขนไปอีก จนมันเจ็บทั้งหลังทั้งหูเลยแหละ วิบากกรรมดังกล่าวนำมารวมส่งผลจ้า ตัวลูกมีอาการหัวใจเต้นผิดจังหวะ หัวใจ alert เพราะ ในชาติเดียวกันนั้นน่ะ ลูกก็ได้เป็นภรรยาของสามีคนนี้คนปัจจุบันนี่แหละ ได้คุมงานในไร่ และมักจะใช้แรงงานคนงานหนักมาก จนคนงานเหนื่อยอย่างมากๆเสมอๆทำอย่างนี้เสมอๆเลย พอเวลาเขาเหนื่อยหัวใจเขาก็ตุบตับตุบตับเต้นไม่เป็นจังหวะงั้น วิบากกรรมดังกล่าวนะมารวมส่งผลจ้ะ ดังนั้นก็ต้องให้ลูกและสามีต้องสั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆแล้วก็อุทิศบุญกุศลนี้ไปให้คนและสัตว์ที่เราไปเบียดเบียนเขาเอาไว้จ้ะ ลูกชาย6 ขวบ ลูกสาว4 ขวบ มาวัดทีไรไม่สบายทุกที จึงเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่สามีไม่อยากให้ลูกๆมาวัดเพราะ ในอดีตในชาติที่ลูกได้ห้ามญาติและพี่น้อง มาสร้างบุญกับหมู่คณะน่ะ ลูกทั้งสองคนในชาตินี้น่ะชาตินั้นได้เกิดเป็นญาติของลูก ได้เห็นดีเห็นงามไปกับตัวลูกที่ห้ามญาติพี่น้องคนอื่นๆแม่ก็มาทำบุญกับหมู่คณะ มาส่งผล ทำให้ วิบากกรรมที่ เล็กๆน้อยๆบี้มดตบยุงฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยได้ช่องผสมโรง ทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยเวลามาวัด และเป็นเหตุให้สามีของลูกห้ามลูกของเขา มาวัดจ้ะ ลูกชายบอกว่าเห็นองค์พระนั้นก็เห็นจริงจ้ะ แต่อยู่ในระดับกุศลนิมิตให้ประคับประคองต่อไป สักวันหนึ่งก็จะเข้าถึงพระธรรมกายในตัวได้จ้ะ การที่ลูกถืออุโบสถศีลทุกวันพระ และตั้งใจถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน7 วันเพราะอยากเกิดเป็นผู้ชาย ได้บวชในพระพุทธศาสนาในภพชาติต่อไปนั้นน่ะ ยังไม่พอ ลูกจะต้องทำบุญทุกบุญให้มากกว่านี้อีก คือต้องถือศีลแปดให้ได้ทุกวันพระอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ต้องดูแลปฏิบัติสามีให้ดีประดุจเทวดา และอธิษฐานจิตให้แน่วแน่ก็มีสิทธิ์สำเร็จผลได้จ้ะ คือเราทำหน้าที่ของเราไม่ให้บกพร่องเลย คุณแม่ตัวลูกสามีและลูกทั้งสองสร้างบารมีกับหมู่คณะมาแบบกองเสบียง แต่ยังไม่สม่ำเสมอ บางชาติก็เจอกัน บางชาติก็ไม่เจอกัน เช่น พุทธันดรที่ผ่านมา คุณแม่และตัวลูก ก็ เจอกันกับหมู่คณะ โดยเป็นแม่ลูกกัน เหมือนชาตินี้แหละ รักกันมากด้วย ได้เป็นกองเสบียง แต่ไม่ได้กลับดุสิตบุรี เพราะทำบุญตามอารมณ์นะบางที่ก็ทำบางที่ก็ไม่ได้ทำ ทำเป็นทีๆบ้างไม่ค่อยทีๆ ทำแล้วก็ไม่ได้อธิษฐานจิตให้แน่วแน่ จึงพลัดไปเกิดที่ดาวดึงส์ แล้วดาวดึงส์เนี่ยอายุจะสั้นกว่าชั้นดุสิตบุรี เพราะนั้นก็จะลงมาเกิดเป็นมนุษย์ ระหว่างพุทธันดรนี้ก็เมื่อลงมาเกิดมนุษย์ก็จะท่องเที่ยวอยู่สองภูมิเนี่ยในช่วงพุทธันดรเนี่ย คือมนุษย์กับเทวโลก นี่พุทธันดรนี้ เมื่อมาเป็นมนุษย์ก็ได้สร้างบุญตามกำลังของตน แล้วก็วนกลับไปดาวดึงส์อีก วนกันไปอย่างเงี้ย หลายรอบ กระทั่งมาถึงชาตินี้ก็ได้จุติจากดาวดึงส์ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ หลายกับที่ผ่านมาลูก เป็นผู้ชาย ได้เคยบวชระยะสั้นเป็นส่วนใหญ่ ลูกเห็นภายในวัฏสงสาร ที่มีสุขบ้างทุกข์บ้าง จึงเบื่อหน่ายชีวิตในการเวียนว่ายตายเกิดจ้ะ ลูกได้เคยมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีคือ เคยเข้าถึงดวงธรรมภายใน แต่ชาตินี้ไม่ประมาทก็จะปฏิบัติได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ในทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรี วงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.